นั่นแหละค่ะถูกต้องนี่ค่ะ
อ่ะยืนไว้ยืนไว้อ่ะเอาขากลับมาเท่ากัน
เตะบอล วันแรกนะ
ขากลับมาให้เท่ากันโอเค อ่ะมาอีกทีหนึ่งปึ๊บ เตะปึ๊บ
โอ้โห
สุดยอดอันนี้สุดยอด อ่ะยืนดีๆยืนดีๆปึ๊บอ่ะมาอีกทีหนึ่งอ่ะหนึ่งสองสามปึ๊บ
อ๋อเตะแรงเลย อ๋อได้แล้วค่ะเดี๋ยวพอเราคุ้นชินกับการลงน้ำหนักเราก็จะจับแรงได้ อ๋อเยี่ยมมาก นี่รอบนี่ครั้งที่3เองนะเนี่ย
ไป ปึ๊บ
4
อ่ะยืน ปึ๊บ
โหจับภาพไม่ทันเลยค่ะ
อ่ะเอาเท้ากลับมาเท้ากลับมาโอเคอ่ะไป ปึ๊บเตะ
โอ้โห
เก่งมาก
เหนื่อยบอกนะคะเอาสัก
ปึ๊บเตะ10เลยอีก3
7 ครั้ง
ที อ่ะปึ๊บปึ๊บ
นะเอาเขาเอาขวาก่อนขวาก่อน เอาขวาก่อนขวาก่อน ขวาก่อน8แล้วก็เดี๋ยวนั่งพัก
ยืนตรง มา ไป
ลูกสาวกิ้งบอลมาเลย
เตะ ปึ๊บ9
9
อีกทีนึงยืนตรงไป ปึ๊บปึ๊บนี
10
่
สวยมาก
นักบอลเก่าบ้าง ไม่ได้
<laughs>